สวัสดีตอนเย็นครับผม วันนี้เฮาก็อยู่สวนยูคาคือเก่านะครับพี่น้อง สวนยูคาลิปตัสนะครับ kasetpaea นี่นะครับ มาเบิ่งป่ายูคาเบี้ยปลูกไม้นะครับพี่น้องครับ ปลูกเดือนสิงหาคมนะครับ นี่ก็ปลูกมันน้ำนะครับพี่น้อง ปลูกมันด้วยนะครับ ปลูกมันเดือนสิบเอ็ดครับพี่น้อง เบิ่งกะยามมื้อแลงกะ สวยงามดีอยู่นะครับ พอดีฝนตกลงใหม่ๆนะครับพี่น้อง ฝนตกลงใหม่ๆ บรรยากาศดีนะครับพี่น้อง ชุ่มฉ่ำดีนะครับพี่น้อง บรรยากาศดี ปลูกในสิ่งที่เฮามักนะครับพี่น้อง ก็เลยมีความสุขนะครับพี่น้อง มาเห็นต้นยูคาสวยๆงามๆแบบนี้ก็มีความสุข เพราะว่าปลูกเทื่อเดียวเนาะครับพี่น้อง ปลูกครั้งเดียว ก็สร้างประโยชน์ได้ตลอดชีวิตของเฮาเองเนาะครับพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปวุ่นวาย บ่ต้องไปเฮ็ดแบบซับซับซับซ้อนนะครับพี่น้อง ปลูกครั้งเดียว คุ้มค่าต่อการปลูกนะครับเนาะ คุ้มค่านะครับ มื้อนี้ kasetpaea ก็มากบปุ๋ยนะครับพี่น้อง แหกออกสองด้านแบบนี้นะครับพี่น้อง เป็นตาเสียหญ้าง่ายนะครับพี่น้อง เสียหญ้าง่าย ถากหญ้าง่ายนะครับพี่น้อง แต่ kasetpaea ก็จะกบเข้าอีกด้านหนึ่งนะครับเนี่ย ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ kasetpaea จะก็เอาปุ๋ยใส่แล้ว จะกบเข่านะครับพี่น้อง กบเข่าด้านเดียวแล้วก็ตัวนั้นก็จงไว้นะครับพี่น้องด้านนั้นจงไว้ เพื่อ มีไอเดีย ต่อไปอีกนะครับบางเทื่อจะเอาน้ำลงมาหั่นหรือจังใดก็ ติดตามนะครับ ฝากกดติดตาม เบิ่งได้นะครับ ว่าพัฒนาการของต้นยูคาเฮา จะใหญ่ส่ำใดนะครับ จะเอาหยังแหน่มาใส่นะครับพี่น้อง ก็ ท่านใดมีความรู้นะครับก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ เพราะว่า kasetpaea ก็เป็นมือใหม่นะครับปลูกยูคามือใหม่ ปลูกจั่งใดให้มันโตเร็วนะครับก็แนะนำผมได้นะครับ แนะนำเราได้นะครับ เพราะว่ามือใหม่ ปลูกจั่งใดให้มันงาม ก็แนะนำผมได้นะครับ รับ รับชมรับคำติชมนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับรับ อยากให้ kasetpaea เฮ็ดจังใดก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ อ่ะ คลิปมื้อนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว kasetpaea กบปุ๋ยกันนะครับพี่น้องกบปุ๋ยพ่อได้ให้ดินกบปุ๋ยจักน้อยนะครับ อ่ะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม